ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คน
ติดปีทีม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอแงเนาะค่ะเนาะ
ไปไหนเนี่ยบ้านเอา
เกษตรทั่วทีปทั่วแดนมื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาเบิ่ง อันกลุ่มไม้กวาดเนาะค่ะเนาะ กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า มื้อนี้สิพามาพบกับแม่จำปี เป็นจังได๋ได้จักอันมื้อนี้
โอ้ย ได้ผู้ละอันมาบูมนะจะไปยังตาหลายบ่ได้น้องเพิ่น คนได้ผู้ละ20 30กับกลุ่มนึงอ่ะเจ้าของเขาก็ได้10อัน
เออ กลุ่ม
บ่มีอุปกรณ์บ่มีอุปกรณ์มันเนี่ยมาทัวกันแหมั
ม นบ่ทั่วกันเนาะ
แม่นบ่คู่กันมันจะไปกลุ่มนั่นเอาไปกลุ่มนี้เอาไปอีเสียมาเลย
แม่ปีญาติบ่เป็นก็เลยบ่แล้วก็เลยบ่ได้น้ำหมู่ ขนาด
บ่ส่วนลวดค่ะ
กลุ่มนี้คือกลุ่มเสียสละเนาะค่ะเนาะ
ค่ะกลุ่มบ่ส่วนลวดค่ะเลยไว้พันเขา
จ้ะ เลยบ่ทันหมู่
ไอ้ซ้ำนี่เราเลยค่ะบ่รู้
เอาบัดนี้มาทางนี้มาทางนั้นอาเขียวบัดนี้เป็นจังไดเข้าเต้าง่ายบ่
ไอ้แน่อยู่ เก็บมือแล้วค่ะเก็บมือแล้ว
แม่เรียนว่าให้ดึงแน่นๆดึงให้เลือดไหลซิบๆพอนะ ให้เลียดว่า
ยังไงเงือบเลยค่ะ
ง่ายๆเกือบเลยทางนี้เป็นแม่จันท่าทางนี้เนาะ หลายคนอยู่ เอา สัมผัสแม่จำปีเลยสิมาทางนี้กัน
นะ
เป็นจังไดเนาะมัดลวดเจ็บมือบ่
มือพ่องมาละแม่เอ้ยโอ้
แต่ดูมัดให้เบิ่งจักอันได้เปียงมัดยากปานใด
มันยังไม่มี ไม่อันนี้
กลุ่มนี้ได้จักอันเนาะกลุ่มนี้เนาะได้จักการเนาะกลุ่มนี้
20 อัน
ได้20อันเลยติโอ้นำเอาแม่ เฮ็ดยากบ่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเราลวก
กลุ่มใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ
พิมพ์เดี๋ยว
เดี๋ยวสิบ่พามาเบิ่ง การมัดลวดเนาะค่ะเนาะ กลุ่มใหญ่มื้อเนี่ยกลุ่มใหญ่ เพื่อ มีเบิด
อ๋อก็ได้ถ่ายทอดสมองแม่
วันนี้ก็สิเบิ่งใหญ่ กันขจร มัดลวดเนาะค่ะเนาะ ได้เฮ็ดง่ายบ่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยเก็บมืออยู่นะแม่เอ้ย
ที่ดึงให้เลือดไหลซิบๆคือแม่เลียนว่าเลยบ่ นี่แหละคนมัดลวดนี่สวยบ่ เบิ่งดู แม่น สิพามาเบิ่งกับ มาพ้อกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะ เลือดดอกหญ้านี่ก็สิเป็นเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะแล้ว ซื้อเอาซะเด้อ ว่าติมันเฮ็ดยากอยู่เด้เนาะ แม่นบ่
พี่น้องกลุ่มสตรีเฮามีความตั้งใจ อยากเข้าห้องน้ำก็บ่ไปเด้ เพราะว่าอยากได้ความรู้ อยากได้วิชา คือความตั้งใจเฮ็ด ขนาดเพิ่งเฮ็ดใหม่ๆนี่ก็ได้ปานนี้เนาะ ต่อไปก็คิดว่าขอบคุณสตรีตำบลนางามเฮาที่ใส่ใจ เอาใจ ความสมัครสมานสามัคคี มีความกระตือรือร้นในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เป็นรายได้เสริมสู่ครอบครัวเฮา แต่มื้อนี้เกษตรอ้อยเยาะแอะแงะเนาะ มาพบปะกับกลุ่มส่งเสริมการทำไม้กวาดดอกหญ้า คิดว่าโอกาสต่อไปก็คงจะได้หาอาชีพนี่หรือว่าเพิ่มเติมหรือว่าเสริมอาชีพอื่นๆให้ทั้งกลุ่มสตรีตำบลนางามของเฮาต่อไป เอาแม่เจ้าไป
สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายศรีก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้ายายศรีสิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะใหม่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ